เดี๋ยวพาพี่ซอดพาพุ่นเพื่อนพี่น้องผู้ประตูประต่างแล้วกันเนาะเพผุพังมาแล้วนี่ อืม อืมอ้าว กับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเปิดภาพขึ้นมาโอ้ยพี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เพื่อนน้องน้ำหวานเพิ่น อืม เข้ามาสองสามเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เคยพบเคยพ้อแม่น้องน้ำหวานจ้าเถื่อก็สิพ้อกับพ่อมื้อนี้แหละ ผู้ทางสาวนวลเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ภาคส่วนเฮือนซานเพิ่นกันเนาะ ฮ่าโต เดี๋ยวพาพี่ซอดพาพุ่นพ่อแม่พี่น้องผู้ประตูประต่างแล้วกันเนาะเพผุพังมาแล้วนี่ อืม เสาโถเสาเฮือนแล้วก็ไปเบิดแล้วเนาะอันนี้ ฮ่าโต
โอ้ยแต่เนาะเด้เนาะน้ำมันจ้ะเนาะ ไปละ
อ่ะสบายดีเด้อทางนี้เนาะ
สบายดีสมุก
ทางสาวนวลอ่ะสบายดีทางน้องน้ำหวาน
อืม
โดยอ่ะสบายดีทางแม่เด้
สบายดี
อ โอ้มื้อนี้คือเฮ็ดผู้งามแท้ศพแดงปล่อยลอยอยู่มื้อนี้ฮะ
<laughs>
<laughs>
มีโอกาสบ่ละ
อ่าก็พบพ่อเอื้อยเพิ่นเนาะ
มีโอกาสทา
เนี่ยไม้ให้มัน
ติแก้มน้ำแดง เนาะ
คิดอยากทาก็ทา
อืม โอ้ยมื้อนี้ก็เลาะเบิดตลาดบ่มีสุดราตรีหยังเลย
อืม
<laughs> จักบ่หลายสุด
จัก
เอาเสื้อก็คือสิ้นสิ้นก็คือเสื้อนะ จักอยู่บ่ล่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้
อืม
อ๋อ
โดย
ว่าได้ตลาดน้อยถ้าเขตเฮาอาจสิมีอยู่
โดย
แม่ไปหาหน่อไม้ติมานี่
ไปหาเมื่อวานนี่กับน้องโมเพิ่นพาไปนาเพิ่น
อืม ไปไกลอีหลี
โดย ภาคบ้านน้อยพู้นแหล้ว
อืม
นาเพิ่นอยู่ ห้วยตะบอง
หน่อไม้ก็สะคือสินานจืดแท้
นาจืดและต้มแต่หวานเมื่อวานเนี่ยคุมไผวัดมื้อมาเลย
อืม จำสิจุเนาะฟืน
วันนี้หากะลาไผบางอย่างเนี่ยเมื่อยเที่ยวละ เดี๋ยวพักก่อน
อืม
เจ้าคือบ่จุใกล้ๆเจ้านี้
<laughs> จู้ว่ามาเด้อ
หน่อไม้ไผ่บ่มีบ่
บ่
เออ
น้องใบไผ่เลยไปทั้งพี่
อื
อืม
ม
ทางนาคำใต้พี่ ทางเสพี่
อืม
หน่อไม้ไผ่ เสเลยไปทาง นาคำใต้
โดย
นาคำไส้
โดยขึ้นทางอาจจะพร
มืดบ่สะมุ
ได้อยู่
อืม
เห็นน้ำกล่อง
อืม บ่ค่อยเพิ่นตื่นบ่อยล่ะ
ลองให้เพิ่นตื่นมึงดูหามายามใดกินแต่ก้อยอู้ <laughs> นอนนอนเนาะ
มาทิ้งเนี่ยติ
อืม
อ่า
จักเดือนนะก้อนนี่น่ะเอ้ย
ทิ้ง สองปลาย
ปานจักมื้อ
แต่วันที่สามสิบนี่ก็ครบสามเดือน
โอ
สามสิบเดือนนี่
้
จักมื้อแล้วจ้ะ
สูสี
สูสีกับลูกเจ้าบ่
สูสีกับลูก ของเพิ่นได้วันที่สามสิบเนาะของข่อยวันที่สองมันครบ
ข้อยเห็นเราไล่ตะโดนใดๆแล้วเจ้าก็จังได้ติ
อ้าวเราว่าสองเดือนกว่าลูกข่อยก็สองเดือนกว่าได้สะนวน
สองเดือนกว่าวันที่สามสิบืเดือนนี้หรือเดือนหลังนี่สามสิบสี่
อ ม สิมานี่
เข้ามานี่โดยก็
ครบ
อืม
ครบสามเดือน
หั่น
นี่ก็วันที่ยี่สิบบ่
เออ กี่บ่กี่มื้อเนาะ
อืม
อืมได้ได้เดียกันซะนี่เราได้มื้อสองมื้อข่อยก็ได้
อืม
อืม
แม่นแม่น
อืม
ลองป้าอู้ด้วยล่ะตื่นบ่
<laughs>
ลองป้ามึงเด้อ
ปลาสักพักกะติ้ง
ตื่นบ่เพิ่นมืนตาอยู่
แมงวันมาจับกะติ้ง
อืม
ยามแล้ว
ติ้งฮ้อนเอาวันนี่
เพิ่นยามได้หลาย
ยาม
อาจารย์บ่ก่อยบ่วีเพิ่นตื่นไว้นี่
อืม
เฮ็ดเพียงก็บ่พอแล้วคันเอื้อยบ่อยู่เลยก็
อืม
อืม ติดก้อยอูเด้
อืม
อืม แบบว่าถ้าว่าเราบ่ก่อยเพิ่นบ่อุ่นใจเพิ่นก็สิตื่น
อืม
สิประมาณนั้นหรือสิว่า
อืมอันนี้มีคนเผาคนเงียนคนกอยคนหยังก็นอนหลับเฉยแล้ว
อืม
เด้มืนตาเด้
อืม
<laughs> ไกลแล้วนะเบิ่ง
น้องน้ำหวานเอาน้องเป็นให้น้องน้ำหวานอ่ะตื่นเลยเด้
อืม อืมติงว่านั่นแหละ
แล้วเพิ่นเพิ่นออกอันแรกๆนี่ได้จักโลซะนี่
บ่ได้ไปเกิดที่ห้องหมอ
ใหญ่อยู่เลยข่อยว่า
อืม
เกิดที่บ้านเอง
ไงได้อร่อยอยู่นะอืม
อ่ะ
เกิดนี่แหละเจ้าวะแล้วมันบ่มีชิงมีโลแล้ว
อ่ะยากอยแล้วก็ตื่นเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยเจน
ท้องบ่ได้เบ่งนะบ่บัดนี้
เจน
เว้งวันนั้นแหละ
อืม
เบ่งซะบ่เบิ่ง
เจ้าเว้งว่าน่ะหากกินข้าวหากะเทื่อนึง
บ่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 
ธรรมดา
อ๋อ
ตะกี้นั่นท้องเบ่งเหลื่อมกว่านี้ข่อย
เออเรื่อง
จ้ะ
มาหั่นแม่น
เออ
อันนี้
ข่อยได้เลยเอายานั้นให้เรา
ยังว่ารุดเข่าแล้วก็แม่นแม่อยู่นำตลอดแล้วก็ไปสู่เข่าลางมื้อ
อืม
จ้าเอ๋บักละ
ก็สองเทื่อ
บ่
ก็บ่ได้ให้
คือสิหัวเอื้อกได้เดี๋ยวนี้เนาะ
เออใหญ่เบ้อเร่ออยู่บ่
ว่า อ๋อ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 แล้วแม่หยอกเอื้อยหยอกก็
อ๋อแล้วแม่นเริ่ม
อืมอ๋อแล้วเริ่มอันนั้นแล้ว
ว่าสิแบบว่าเห็นหุ่งแล้วหรือ
เริ่ม
อืม
ข้อยก็บ่จักคือกันหัก
เห็นแล้วจะสังเกตเวลาเจ้าอันเหยาะแล้วยิ้ม
แบบ อืมยิ้ม
อ่ายกมือขึ้นเนี่ยมันยังได้บัดฮะ
อืม
อันยามพื้นไผเจ้าอันน่ะไผโคมใส่ก็มันก็
ยกมือหาเอื้อย เอื้อยน้ำหวานเด้อว่าเอา
อืม
เบิ่งนี่
ข่อยเด้อว่ะ
นางน้อยนี่อยู่เฮือนน่ะหัวยิ้ม
ยิ้มแนวพ่อแม่หยอกเอื้อยหยอก
เออ
เนาะ
แม่หยอกก็อ๋ออ๋อ
เริ่มเห็นได้แล้วล่ะ
อ๋ออ๋อใช่
อืม
อ่าเริ่มเห็นคนเลย
ก็สามเดือนเลย
เนมเลยตรงนี้เพิ่นเนม
<laughs>
ตาเดือดมาใส่แล้ว อ่ะบ่ให้ให้นอนอยู่หั่นนะ
อืมดึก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 อยู่เนาะ
บ้านนั้นก็ให้นะเจ้า
ว่า
อืม
ให้บ่นี่ ลองเบิ่งสิให้บ่
บ่ให้ คันบ่ให้ก็บ่ให้
โอ้เพิ่นแนมเบิ่งเกาะมาพี่น้องเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
หยังวะเราอะ <laughs> จักแม่นหยังเราอะ อ่านเฮ้อ
อืม
อืม
ดึกดักดึกดักแล้วบาด
อ่อนก็เรียกกระดอ
แน่นอน
เป็นเหือไหล
อืม
พากันกินข้าวแล้วบ่นี่ฮะ
กินกับหน่อไม้
กินแต่กับหน่อไม้แล้ว
อืม
อืมเมื่อวานนี่ก็แกง
แม่น้องน้ำหวาน
อืม
มื้อนี้ต้มแต่ว่าสองเทื่อสามเทื่อเที่ยว <laughs> กินบ่พอแล้วกินจำแจ่วเนาะกับหน่อ
เบิดแกงในอ้อมเบิ
อืม
ไม้
ดอ้อมในแกงเนาะ
อ่า
อืมอืมอืม ก็คือว่าเนี่ย จะสิหากินหยังบ้านเมืองเฮา
อืม
ก็บ่กินหน่อไม้ น้อยละ
มาแล้วก็ต้มแกง
โดย
อืม อุ้มน้องออกมานะแม่บาด อุ้มได้บ่
ลองมึงดูติ
ลองมึงดู ได้อีบ่อุ้มน้อง เก่งเด้น้องลำบาน
มันก็คือเคยค่ะ
อืม
แบงบ่ละ
เฮ็ดได้ได้อะเนาะ ส่วนหัวหรือส่วนก้นฮึบมาจับได้
อืมโอ้ น้องได้เลยเนาะ
อ่าเบามือได้แม่แล้วนี่
อืม
อ่าอ่าอ่า
โอ้
อ่าเฮ
ได้สะนวนเลย้
ย
อื
อ่า
ม โอ้หานอนบาบาบาด
หาไวๆ
ถึกให้ถึกให้เขานะ
เพลงไว้ล่ะ
แพง
เพลง
โดย
อืม
ให้ให้ข่อยบ่
บ่
อ้าวคือว่าซั่น
บ่ให้
อ้าวข่อยจะเอาของมาแลกเอานี่ ให้บ่
<laughs> เล็ก
ฮะ
อืม
เนาะล่ะเนาะ
อืมเบิ่ง
ก็คือโชกะ
บ่ให้
เว้าหยอกเดียวทั้งหมดละ
อืม
อืม
กับแม่
แต่คือแม่เนาะ
ให้คนเพิ่นนะแม่
อืม
เพิ่นบ่
โชว์ละเมื่อยนะ
เออ
แม่ก็ดีลูกก็ดีคือกันล่ะ
อืม
เพิ่นเคยบ่นบ่
เด้อ เฮ้ยพอเดี๋ยวเว้ากัน
อื
อืม
ม
แบบ
เธอ
อืม
ตามว่าหยอกกันนี่บ่ได้แบบใด
ก็ เว้าหยอกเดียวนี่แหละกับแม่กับลูกนี่แหละ
เออ
อืม
เออขึ้นมาให้พ่อมันจะไปไหนปะ
อืม
สิให้อยู่บ่ซะล่ะโอ้ยเลี้ยงมาหลายเดือนเลย
บ่ให้ บ่ให้แล้วเว้าหยอกเดียวชื่อ
บ่ให้แล้วอะเนาะบักละ
อืม
อยู่กันสามคนแล้วบัดนี้
เว้าหยอกเดียวเพียงว่าเพิ่นถึกนะ
ดีแล้วมีผู้ชายน่ะเนาะเออ
มีตกตะกอน เนาะอันอ้ายน้องน้ำหวานกับผู้ชายหักเพิ่นว่ามาอยู่นำ
เออ อืม อืม
เป็นสองคนเลยนะ
อ้ายเด้อเนาะ
อ้าย
อ
อืมื
ม
เป็นบ่าวได้ได
ชิบ แต่ว่าคนต่ำคือพ่อ
สิบเท่าไรก็จะว่า สิบแปดหรือสิบหก
ข้อยก็บ่จื้อแต่ว่าสิได้ละสิบสอง สิบสาม บ่ฮอดดอกสิบแปด
อืม
ผู้ชาย
อืม เอ้าหา
อยู่นำพ่อเฒ่า
หาไวๆบัดนี้
ยามกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ใส่แพมเพิร์สบ่เอ่ย
ไม่ใช่
เออมีแต่ใส่แบบนี้เลย
โดย
อืม
เป็นเพิด ห่อเดียวแต่ตัวสาวนวลชื่อมาฝาก
อ
หรือืแพง
ม
อืม
ไว้ยามที่ออกนอก
อ
อ่า
แบื
ม
ใช้ยามจำเป็น
บว่าไปนอกไปหยังแหละใส่
อืม
โดย
อยู่ในเฮือนในชานแหละ
ผสมเราบ่มีหั้นแหละเนาะใช้หลายก็มีเงินซื้อ
ใส่อันนี้เอา อืม
มันแพง
กับอิหยังก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้
เลย บัดนี้ก็ใช้ลูกตลอดผัดชื่อ
อ
ซักืกะยามยามเพิ่นนอนเอ้ยจ้ะยามเพิ่นนอนเอาใส่เพิ่น
ม
เออ เราสิหลายอย่างแหละอุกนำเงินข้าวกล้องก็ยังอุกหกสิบ
เลย อืมกิน
ห้า หลังฮ้านก็
เจ้าก็บ่เอาข้าวหยำแบบธรรมดาเฮานี่
แต่ก่อนก็เอา
บ่แม่นข้าวหยำดอกเฮ็ดต้มเอาหั้นนะข้าวเจ้าเฮาต้มใส่หม้อเอา
อืม ข้าวเจ้ามันก็ต้องได้ชื่อข้าวเจ้าไว้มี
อืม
อืม
แต่มันก็ยังไคกว่าเราซื้อข้าวกล่องได้จ้ะเอ้ย
ก็แม่นอยู่
เราต้มประมาณหน่อยหนึ่ง
หกสิบห้าหลังฮ้านก็หกสิบ
อืม
มาคันว่า
กินข้าวแล้วติ
ให้กินแต่ แต่อยู่ไผพู้นใด
เออ โอ้
แต่แรกเกิดแต่เราให้
แต่ว่าแต่แรกเกิด
ป้อนข้าวแล้วติ
กินนะ แม่น
อืม
นั่นแหละลำไส้เพิ่นจึงยืงนี่ขาเพิ่นใหญ่นี่ก็ไคแน่บาด
จังเยิงอยู่ตลอด
อืม
ให้กินแต่แรกๆเกิด
เอ้าเอ้าระวังเอาน้องบ่นั่นได้ล่ะ ปลูกพะแนมแท้ๆแนมว่า
แถมยันนะ
อืม
อืม เอ้า
เออคือพ่อข่อยว่า บ่เห็นพ่อแล้วมันหักบ่ได้คือทางน้องลำบานคือแม่แต่คือพ่อบ่จัก
จำ
คือพ่อ
อ้าว
อืมคือพอติ
อืม
ก็ว่าเบิ่งสิบัดคือแม่ซะนวล หูดังเพิ่นแหละเนาะคือ
แม่นอยู่หัวล้านเออหัวดังหูดังหาไผก็
เออ
หลายคนเบิ่งญาติพี่น้องเอ้ยก็ว่าคือแม่
หูดังแม่
หากจะคือแต่หูดังนั่นแหละ
อืมบุญมีอยู่เด้
เออ
บุญมีอยู่เด้บุญแม่อยู่เด้
ไกหาคือพ่อเบิด
เลย
อ่ะคือบ่ให้ใส่ล่ะ
อืม
ฮะ
วัดบ่ให้
เออฮู้ส่ำนี้แหล้วเพิ่นก็
อ้าวเพิ่นรู้ว่ามาถ่ายคลิปเด้เลยบ่ให้ให้ลูกป้าลุงเบิ่งบ่ลูก
อืม
อืมเป็นอันนมได้ซิเอ้ยกินนมหยังใช้นมเสริมเด้อ
นมกินนมเอง
โอ้กินนมเจ้าเองเลย
เออ
อืมยังยังดีแต่ว่า
แต่ก็ส่งให้กินอยู่นมกะหมีที่
อืม
ยามที่แม่บ่อยู่ให้เอื้อยส่งให้
โอ้
หักแต่ก็ดูดเพิ่นคือดูดบ่เป็นนี่แหละ ดูดหัวนมให้เอื้อยเอาให้ข้างเอื้อยชูซี่เอาให้ยามที่แม่บ่อยู่ก็
อืม อืมแม่นหั้นนะคันกินนมเสริมได้ก็ดีมันก็สิง่ายเวลาเราไปนั่นมานี่
อืม
แบบบ่อยากเป็นนั่นแหละ เอาลิ้นยู่ออกได้
อืม อ
อืม
บ่ได้คาบ
ืม
ลูก อันสาวต้าเพิ่นว่ากวัดตะปอนเข้าไปหัวนมแม่นคาบปับแล้วก็ดูดชะดุยๆๆอันนี้หาลิ้นยู่ออกเลย
อืม อืม
อืม อือๆ
นั่นแหละป้าไปเฮ็ดก็ค่อยเป็นห่วงคือ
อืม
ไปหาหมอหาหมอเรื่องคอก็
อืม
มื้อนั้นก็เพิ่นหิวแฮง
บ่มาแล้วกินเลยบ่
อืม โอ้โกยแล่นใช่
อืม
เอื้อยนี่ก็ผู้อุ้มหลัด
อืม
แม่
แต่มันก็ถ้าว่ามันจำเป็นมันก็ต้องหาผู้ใดผู้หนึ่งได้เอาให้เนาะผู้ใหญ่จักผู้หนึ่ง
อือ อุ้มให้ไปดูดลูกอันนมน้องอันนมเอื้อยต้ามื้อน่ะ
เออแล้วเพิ่นดูดอยู่บ่
เพิ่นก็ นมเลาบัดลูกเลาบัดบ่บ่แบบกินบ่แล้วแล้วก็แบบบ่บ่อยากดูดหั้นนะอันนั้นก็เรื่องกับนมป่อง
อืม อืม
ให้แม่ใส่ละให้แม่
พอดีไปก็ดูดหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมให้แม่น้องให้
มันแกบองเลยนะ เออ
กันบ้องบ่ เอ้ามื้อนี้ก็
แก้มบ่
น้องน้ำหวานฮู้ใจอยู่บ่เว้าหยังมื้อนั้น
โดย
จื้ออยู่บ่
จื่ออยู่
จื้ออยู่เอาเว้ามึงดูถ้าว่าจื้อ
โดย ว่าสิเฮ็ดสวนผัก
เออแต่แล้วจะเบิ่งน่ะบ่
บ่ได้เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่งเลยรุ่นพร้อมกันซะเนาะ
โดย โดย
เออ <laughs> ไปใส่ละเอามาโอ้เอาเทละอย่างเด้อ
โดย
เออนำกันมันมีหยังอุปกรณ์เจ้านะ
โอ้
เอาอุปกรณ์ก่อนได้ของเด็ก
ว้าได้ของฝากบ่นี่
เอามามา อืม ยังอีกเบิดละบ่
ยังอยู่
โอ
เออ้
อ่า
กระซ้ำไม้ล่ะ
ถามบ่อยากมาพี่ก็ได้
กระซ้ำกระซื้อตัวใหญ่มาให้เลยเพราะว่าซักเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็ง่าย
โดย
เอาตัวใหญ่นี่ได้สบายคัก
เออ มีหยังนะเปิดเบิ่งนี่ล่ะถุงดำนี่ หืม
โอ้ โธ่ เจอของแท้แท้นี่ <laughs>
ของแท้แน่นอนบ่
ปากปากนี่
โอน
พูน
ละ โอ้ไม่ธรรมดาได้เลย อืมมีหยังอีก มีหยังเด้กล่องเปล่าเก็บใส่บ่เนาะกล่องน้ำมัน อืม ของแท้ตัวนี้
อืม
เขียนชื่อชวน เขียนจกว่ะ เขียนจกแสนแปดได้สมกเว้
ป๊าโธ่
ข่อยเพิ่งข่อยเพิ่งซื้อมื้อนี้แสนแปด
กาแขะได้เนาะ
แม่น ข่อยว่าแต่เก่าคือว่าแปดเก้าสิบว่า
เออมันก็
นี่ข่อยตื่นบาดนี้
ขึ้นไปนำเงินหั้นแหละ
ตื่นแฮงเลย
เจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดแปดสิบแล้วก็บอก
เอามีหยังแน่ล่ะบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จักอยู่บ่แต่ละชิ้นมันมีหยังแน่ มันคือหยัง
เสียม เสียมสว่าน มีด
บอกไว้ทีละอย่าง
จก สาก พร้า มีด
ผ้าติโต้
โดย
แต่ว่าอันซับอันนั้นบ่ได้เด้อโอ้ลืมบ่แม่นลืมดอกล่ะเอ้ยมันเครื่องรถเต็มเอามาให้บ่ได้มันมียังขาดอยู่เขียงแล้วก็คุอะคุเจ้าแหละคุตักน้ำ
โดย โดย
โดย
แพ
แล้วก็เด็กตัดยังบ่ได้ซื้อให้อ่าเพนี่คือให้แม่เจ้าหรือว่าเจ้าใช้ร่วมกันบ่
หก บ่
อืมของเจ้าได้มีอยู่บ่ซั่นล่ะ
มีแล้ว
อืมแล้วพกได้สาวออกมาอยู่ฮะแต่เทื่อเป็นแม่ค้า <laughs> เป็นอยู่บ่แม่ค้าฮะ
บ่
เอ้าคือว่าซั่นบาดซื้อครกมาให้เป็นแม่ค้าได้นี่
เป็นจ้ะ
บ่เป็นบ่
ยังไงเฮ็ดเด็กเป็น
ไปสะกระเบือมาใส่มึงดูอีละวิทย์อยู่บ่เลย
ใส่กระเบือสูงใส่ไม่ลง
แต่ว่ามันน้อยกว่า
โอ
อื้ มนั่นล่ะเอาลองมึงดูหาคืออยู่บ่จ๊ะพี่นั่งพี่งวกมาพี่
นั่งหันหน้าเวียไปพุกพุก
อ่าตำเบิ่งบาด
เวียมาจะทั้งมองขาเนี่ยเออเออถึงไงได้ยามันแตก
เอ
ยานะ
อ คือแล้วคือแล้วอ่าเนาะ
อืม แม่ค้าน้อยหน้าหวานได้นี่เนาะเออ
อ่ายิ้มเก่งเด้เพิ่น <laughs> ทางน้องเพิ่นยิ้มเก่งเอาจังใดก็อุปกรณ์นี่ก็หาไม้หาตอกใส่ล่ามไว้เด้อล่ะเด้อบัดหน้าสิมาอัปเดตให้ทาง
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งโอ้
โดย
คักบ่
ครับ
คัก
โดย
เออเอาสิลงมือเฮ็ดมื้อใดบัดนี้เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
เออนี่บ่นี่ <laughs> คอยจะได้เฮ็ดอยู่เพิ่นก็ได้เออๆ
อืมเป็นจั่งใดอีหล่ะดีใจบ่บัดนี้อ่าก็อย่าลืมทำอ่าตามสัญญาที่เจ้าให้ไว้เด้อ
โดย โดย
เอ่อเฮ็ดหยังเกาะเจ้าสิเฮ็ดหยังเกาะ
สวนผัก
สวนผักอื
โดย
มมื้อนี้ก็ทางสำนวนเพิ่นซื้ออุปอ่าอุปกรณ์อิหยัง
ครกสากมีดผ้า
ป๊าดหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะเครื่อง
ครบ เออ
เสียมจก
ครัว
แม่น
อ่าอุปกรณ์อ่า
เสียมจกเสียมสั้น
เข้าสวนเราครบเซตอ่าเอ้าบัดนี้ก็จั่งใดก็มีแต่ว่าดีมุกดีใจนำน้องน้ำหวานเด้อแล้วก็ทางเอื้อยจาเนาะ
โดย
โดย
อ่าโอเคบัดนี้แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อโดยกลับป่าเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยสบาย
โดยสบายด
ด
ดี
ี
ีอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าทางมื้อนี้ก็ทางน้องน้ำหวานเพิ่นก็ได้อ่ารับข่าวดีจากทางสาวนวลเพิ่นอ้าวจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี